Gaming Nation Play ใหม่ ดีแทค Gaming Nation X Gameloft เปิดตัวแพลตฟอร์ม เล่นเกมออนไลน์ ในมือถือแบบบุฟเฟ่ที่รวบรวมเกมดังมากกว่า 1,800 เกมเลยนะครับทุกคนเยอะจัดมาให้ลูกค้า ดีแทคได้เล่นเกม อย่างจุใจในราคาสุดคุ้มเพียง 59 บาทต่อสัปดาห์นะครับทุกคน แล้วก็มีทุกแนวเกมเลยนะครับ เห็นไหมทุกคนมีเยอะมาก เล่นได้อย่างจุใจนะครับ ในราคาที่คุ้มค่าคุ้มราคา เพียง 59 บาทต่อสัปดาห์เท่านั้นเองนะครับทุกคนเนี่ยมีหลายเกมมาก ส่วนตัวผมนะครับชอบเล่นเกมนี้มากเลย Subway Subway นี่มันมีด้วยนะ นี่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 เล่นได้ทั้ง Android และ iOS นะครับผมบอกเลยนะโปรโมชั่นอันนี้ นี่เห็นนะโอ้โห Subway มีสามภาคอะทุกคนผมมาแบบนิวยอร์กดีกว่าแต่ผมจะมาเล่นให้ดูนะครับทุกคน 59 บาทนะครับเราจะได้หลายเกมมากนี่นะกระโดดนะครับทุกคนนี่นี่นี่โคตรเฟี้ยวนะครับผมไม่ได้เล่นเกมนี้แบบนานมากเลยนะทุกคนจริงๆไม่ได้เล่นเกมนี้แบบโอ้โหกี่ปีนะ <laughs> โคตรหลายปีอันนี้แล้วก็เพิ่งมาเล่นนะครับเขาก็เลยแบบให้ซ้อมนะครับทุกคนคือแบบมันมีหลายเกมมากนะครับทุกคนเก็บเหรียญเก็บเหรียญถ้ากด2ครั้งมันจะเป็นสเก็ตบอร์ดนี่ไงผมว่าแล้วผมบอกเลยนะครับว่าเกมเดี๋ยวนี้ผมเก่งมาก <laughs> เก่ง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 ขนาดนั้นเลยนี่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 ปุ๊บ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 นี่ยังไงเป็นไงเป็นไง อะไรอะผมทำอะไรเมื่อกี้แล้วทำไมผมมึนนะเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระโดดไปข้างบนนี่แล้วก็เอานี้อันนี้คือแบบมันอัปเดตมาใหม่ <laughs> หรือว่ามันน่าจะมีอยู่แล้วนะทุกคนอ๋อโอเคมันมีข้างบนอยู่แล้วนะครับทุกคนอ๋อโอเคโอเคโอเคผมไม่เล่นนานมากนะครับเกมนี้จริงๆนี่นะทุกคนถ้าเราแบบว่าเติม 59 บาทนะเราจะเล่นเกมอะไรก็ได้นะครับเช่นแบบ Subway หรือว่า Subway นะครับหรือไม่ก็เกมแบบอื่นๆอะไรเงี้ยนี่เดี๋ยว <laughs> ยังโม้อยู่เลยว่าเล่นเกมนี้เก่ง นี่อ๋อมีแต่ที่หนึ่งแบบว่าได้กี่แต้มกี่แต้มโอเคเดี๋ยวเขาแบบเขาไม่สู้เราหรอกทุกคน ผมขออีกรอบนึงละกันนะครับทุกคนตอนนี้ ไหนๆก็เล่นมาแล้ว มันมีเกมสนุกแบบหลายเกมมากเลยนะครับถ้าผมเล่นแบบ 1,800 เกมผมก็คงเล่นไม่หมดหรอก <laughs> ซึ่งมันเยอะมากนะครับถ้าใครเบื่อๆนะครับก็อย่าลืมไปสมัครแพ็กเกจนะครับ59 บาทต่อสัปดาห์นะครับทุกคนใครอยากสมัครนะครับลิงก์สมัครอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับอย่าลืมนะครับทุกคนเล่นได้ทั้ง Android และ iOS นะครับ บอกเลยถ้าเป็น Android นะครับจะมีแอปโหลดนะครับแต่ถ้าเป็น iOS เนี่ยก็จะเล่นในเว็บเหมือนที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้เลยนะทุกคน ซึ่งมันลื่นมากและสะดวกสบายสุดๆไปเลยดูดิไม่มีกระตุกไม่มีอะไรนะครับเล่นในเว็บอันนี้คือโคตรเฟี้ยวเฟี้ยวจริงเฟี้ยวจริงชอบชอบชอบดูนะครับว่าผมจะเก็บตังค์ได้กี่บาทนะผมไม่เน้นระยะทางผมเน้นเก็บตังค์ผมก็เล่นเกมเนี้ยเก็บได้แบบหลายแสนมากเลยนะทุกคนแต่ก่อนอ่ะตอนนี้ผมเล่นอ่ะแล้วผมก็เลิกเล่นไปแบบประมาณแบบ10 กว่าปี ประมาณ10 กว่าปีที่แล้ว <laughs> ตอนนี้เราได้ตังค์มา200กว่าบาทแล้วนะครับทุกคนโอ้โหไม่ตอนนั้นเก็บเป็นแสนนี่มันแบบมันต้องสุดขนาดไหนวะนะมันต้องแบบมีตัวดีๆมันจะมีเป็นตัวละครด้วยนะทุกคนเอ้ยไม่เฮ้ยอะไรอ่ะทำไมผมกดพลาดอันนี้ผมกดพลาดจริงนอกจาก 1,800 เกมแล้วนะครับทุกคนยังรับชมวิดีโอนะครับได้ตั้ง400กว่าวิดีโอเลยไม่ต้องดาวน์โหลดหรืออัปเดตเกมอะไรทั้งนั้นนะครับทุกคนแถมไม่มีโฆษณามาหยุดคั่นด้วยนะครับผมบอกไว้เลยนะครับทุกคนใครยังไม่ชัวร์ไปทดลองเล่นฟรีได้นะครับทุกคนแนะนำนะครับทุกคนสมัครแพ็ค59 บาทต่อสัปดาห์เล่นฟรี3วันแรกนะครับแบบไม่คิดเงินไม่คิดอะไรเลยไม่มีอะไรเสียหายนะครับถ้าไม่ชอบก็แค่ยกเลิกก่อนระยะทดลองฟรีแค่นั้นเองนะครับทุกคนโอเคทุกคนตอนเมื่อกี้นะครับเราเล่นเกมซอฟต์แวร์เสร็จแล้วนะครับเราอาจจะแบบมาเล่นเกมอื่นนะครับคือมันมีเกมเยอะมากนะครับนี่เห็นนะ Tom and Jerry อะไรก็มีดูดิมีเยอะมากมีเยอะสุดๆไปเลยดูดิโอ้โหเล่นเท่าไหร่ก็ไม่หมดหรอกผมบอกเลยนะครับ 1,800 เกมแต่ถ้าใครอยากเล่นเกมเดี๋ยวเยอะๆนะครับก็มาสมัครได้นะครับทุกคน59 บาทต่อสัปดาห์นี่นะทุกคนเดี๋ยวผมจะลองเล่นเกมกอล์ฟดูนะครับเนี่ยคือเราอยากเล่นเกมอะไรนะครับเรากดเข้าไปได้เลยนะทุกคนเรากดเข้าไปเล่นได้เลยคือมันสุดยอดนี่นะครับทุกคนเกมกอล์ฟนะครับเราเอาแบบ easy ไปก่อน <laughs> เอาแบบ easy easy ก่อนอ๋อก็จะมีหลุมอยู่ตรงข้างหน้าตรงนี้เลยนะครับทุกคนเห็นนะแล้วเราก็กดอ๋อกดเล็งงี้กดเล็งงี้ปุ๊บแล้วเราก็จะกี่เปอร์เซ็นต์พอสัก 50% ดู สู้ไปทุกคนอันนี้เขาเรียกว่าไอ้ hole in one ใช่ไหม hole in one หรือว่าบอดี้โอเคต่อไปนะครับหลุมคือเป็นหลุมยังไงอ๋อหลุมอย่างนี้เราต้องแบบว่ามาทางซ้ายโอเคผมเข้าใจละอ๋อเราต้องมาทางซ้ายอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บโอเค ไปครับทางซ้ายอย่างนี้ปึ๊บ อาจจะแบบโอ้โหไม่ถึงถ้าไม่ถึงไม่คิดได้เลยนะทุกคนโอ้โหไม่ hole in one ว่ะเฮ้ยรีได้ไหมอะ reset ได้ไหมโอเคขอบคุณครับโอเค <laughs> โกงนิดนึงนะครับทุกคนเราแบบว่าประมาณสัก70นี่ปึ๊บนี่ไงเป็นไงบอกแล้วโอเคเราได้มาอีกครับ3ดาวนะทุกคนเรา hole in one นะครับต่อไปด่านนี้เป็นยังไงโอ้โห เราต้องแบบยิงตรงๆเลยนะครับยิงตรงๆด่านนี้ถ้าผมจะไม่ผิดอะไรไม่เคยเล่นโอเคไปครับอย่างนี้นะครับแล้วเราก็จะเป็นโอเคเห็นนะเกมคอปเป็นเกมที่ง่ายนะครับทุกคน ถ้าใครอยากแบบว่าแบบเก่งกว่าผมอะไรเงี้ยก็มาเล่นได้นะครับ อ๋อตรงนี้มันมีแบบตรงกลางนะครับทุกคนเราต้องแบบว่า เราต้องชิ่งจากทางซ้ายเนี่ยนะครับเพื่อที่จะให้ทางขวาแบบว่าพอดีเป๊ะๆนะครับทุกคนเป็นไงโหดูเก่งจัดเลยผมอะผมว่าประมาณตรงนี้ ปึ๊บโอ้โหอุ้ยเฮ้ยติดโอ้โหไม่เอาลี <laughs> ประมาณนี้ปึ๊บนี่ เฮ้ยมันไง แม่งมัน easy มาก <laughs> รีไปตั้ง3รอบสนุกว่ะทุกคนเฮ้ยอันนี้คือผมชอบจริงนะครับอันนี้ผมชอบจริงอันนี้ก็คือไปทางนี้ปึ๊บนี่ โอ้โหนิดเดียวเองปึ๊บ เป็นไงเป็นไงโอ้ยมันผมบอกเลยนะครับวิ่งทางซ้ายไปไม่ได้ใช่ไหมเราไปทางขวาเป็นไงโอ้โหแม่งโคตรสุดโอเคต่อไปนะครับเป็นหลุมอย่างนี้ตรงกลางนะเราต้องยิงไปข้างบนนะครับเพื่อให้มันไหลมาข้างล่างนะทุกคน ตอนนี้นะครับผมจะเอาจริงนะทุกคนผมจะแบบยิงไปข้างบนอย่างนี้เลยปึ๊บปึ๊บ กว่าจะเข้า นี่นะทุกคนก็จะมีเกมแบบเยอะมากนะครับให้ทุกคนเล่นนะทุกคน เป็นเกมในมือถือนะครับเนี่ยผมเล่นในมือถืออยู่ทุกคนเห็นปะนี่นะเป็นเกมในมือถือนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้นะครับจะสมัครได้แค่ลูกค้า DTAC แต่ได้ข่าวว่าจะสมัครได้ทุกเครือข่ายนะครับเร็วๆนี้ใครสนใจสมัครนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับอย่าลืมไปสมัครกันเยอะๆนะครับทุกคน Gaming Nation Play นะครับทุกคนอย่าลืมไปโหลดเล่นกันเยอะๆนะมีเกมเยอะมากอันนี้ผมอยากให้ทุกคนเล่นจริงๆนะครับจริงๆเลยโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมไปก่อนนะครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่ได้รับชมนะครับขอบคุณครับเจอกันเจอกันบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย